นี่ครับก็จะเป็นการเช็คปลาหรือว่าดูปลากัดเก่งของเรานะครับ เบื้องต้นว่า จะมีลักษณะยังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เรามาสังเกตปลาของเรา ดูที่เนื้อตัวปลานะครับ ว่ามีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับ เกล็ดเรียงสนิทไหม ผมเปิดไฟก่อน นี่ครับ ดูว่าเนื้อตัวสวยไหมครับ ลองดู เกล็ดเรียงตัวสนิทไหมเครื่อง ครบไหมครับ แล้วก็วิธีที่2นะครับ พอเราดูเนื้อตัวดูอะไรสมบูรณ์เสร็จละมีความพร้อมแล้วเกล็ดเรียงสนิทแน่นนะครับ ตัวดำเป็นเขม่าแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มาดูที่วอร์ดนะครับ ซึ่งตัววอร์ดนี่ครับมันก็จะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของตัวปลา ถ้าปลาตัวไหนนะครับ มีวอร์ดที่เยอะ แล้วก็มีลักษณะปลาที่คลึกนะครับ แบบนี้ เนื้อตัวสวยนะครับปลามีความคึกมีความดุนะครับ นี่ก็จะเป็น พื้นฐานของการเช็คปลาเบื้องต้นนะครับ แต่ส่วนในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเช็คปลาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับ ก็คือเอาปลาในคอกเดียวกันนะครับ ขึ้นมาเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงได้วันนะครับ เราก็ลองปั้มเช็คดู ส่วนการเช็คแบบที่3นะครับ ก็จะเป็นการเช็ค ปลา ในบ่อนะครับ ปลาส่วนใหญ่บางคอกนะครับ ที่เก่งๆ หรือว่ามีเขี้ยวนะครับ มันมักจะโฉบกันในบ่อ
นี่นะครับพวกนี้จะเป็นปลาสดนะครับ ก็เราขึ้นมารอไปทงนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ บางตัว ข้อที่ว่ามีเขี้ยวหน่อยนะครับ ก็ลองสังเกตได้ง่ายๆนะครับ จาก พวกเครื่องนะครับ ลองดูนะ เนี่ยครับ เครื่องมันจะขาด ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ บางคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมปลาเราถึงแบบเครื่องไม่ค่อยเต็มนะครับ เพราะบางทีปลามันโฉบกันนะครับ
ก็จะเป็นการสังเกตปลาในเบื้องต้นนะครับ ดูว่าปลาของเรา มีความพร้อมหรือว่ามีเขี้ยวหรือยังนะครับ แต่ให้ดีที่สุดก็คือการเช็คในการปั้มปลาดูนะครับ เราต้องยอมเสียปลาสักตัวนะครับในคอกเพื่อในการเช็คปลา เพราะว่ามันจะได้ผลที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับ ลองดูเนื้อตัวนะครับ เบอร์นี้ ของผม ก็จะเป็นปลาที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ นี่ก็เลี้ยงมาได้อาทิตย์นึงแล้วนะครับ ขึ้นเหลี่ยมละ เราก็มาดู สังเกตนะครับ ตามเนื้อตัวว่ามีตรงไหนที่เป็นแผล หรือปากเป็นแผลหรือเปล่านะครับ ก็ปลาพวกนี้จะไม่สู้ปากนะครับตัวนี้ มีความสวยงาม ไม่แพ้ปลากัดสวยงามนะครับ บางท่านก็มีนะครับ ซื้อไปเลี้ยงเพื่อ ความสวยงามนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการ ดูปลาในเบื้องต้นนะครับ ว่าปลากัดที่ดี ควรมีลักษณะยังไงนะครับ ในการสังเกตปลาว่ามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
I will be the best.